นกกระจอกอินดี้หัวฟู ภูมิใจเสนอ เมนูมังสวิรัติค่ะ เมนูมีมีจ้า ติดตามกันชมกันเลยจ้าสวัสดีค่ะ มีใครเบื่ออาหารบ้างคะ คือหมุนไปหมุนมาก็ไม่รู้จะกินอะไรค่ะ รื้อตู้เย็นแล้วก็รื้อตู้เย็นอีก วันนี้เราก็รื้อตู้เย็นเหมือนกันค่ะ คือได้อะไรก็มาผัดค่ะ ไปเจอหมี่หยก ไปเจอน้ำพริกเผา เราเลยจะมาผัดหมี่หยกใส่น้ำพริกเผาค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามันจะน่ากินขนาดไหน บางช่วงบางบางช่วงบางตอนอาจจะหายไปนะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองกด วันนี้เราจะมากินมังสวิรัติกันค่ะ น้ำพริกเผาทำเองค่ะ มีครบทุกรสไม่ต้องปรุงเลยค่ะ ทอดบรรดาสามชั้นเจของเราก่อนเลยค่ะ เพิ่มความกรอบกับความหอม ใส่น้ำมันจริงๆไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่หอมใหญ่สับค่ะ ถ้าไม่ใส่คือเจนะคะ ถ้าใส่คือมังสวิรัติค่ะ ใส่น้ำพริกเผาตามลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วค่ะ ใส่สามชั้นทอดของเราเลยค่ะ ตามด้วยต้นอ่อนทานตะวัน คลุกเลยละทีนี้ พอเข้ากันดี ก็ใส่เส้นเลยนะคะพี่น้อง คลุกไปคลุกมาปิดไฟใส่จานเลยค่ะ อร่อยได้แล้ว โอ้ยหอมขนาดนะเจ้า กินได้บ่ได้ก็ต้องกินนะเจ้า ยะเอง อร่อยนะคะ ขอบอกคุณผู้ชม พอกันเหรอ น่ากินก็แซ่บเด้อครับพี่น้อง มามา มากินน้ำยายอินดี้จ้ะเป็นไงคะ น่ากินไหมล่ะคะ แค่นี้ก็ได้อาหารมื้อหนึ่งถ้วยหนึ่งจานหนึ่งแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ